น้องพายุโดนคุณยายวารีดุเสียงดังจนหน้าจ๋อย หลังแอบเด็ดดอกไม้จนเกลี้ยงต้น โอ้ยไอ้ต้าพายุ แทบไม่มีใครไม่รู้จักนะคะสำหรับน้องพายุ ลูกดาราดังอย่างคุณชมพู่อารยา เจ้าของวลีเด็ดใครเป็นคงทำ เออ หลายๆคนที่ติดตามน้องเนี่ยจะรู้ว่าเต้าก้อนเต้าอ้วนเนี่ยเขาชอบพูดวลีเด็ดนี้นะคะซึ่งคุณแม่ลูกแฝดสาวสวยไม่ส่างสำหรับซุปตาตัวแม่อย่างคุณชมพู่อารยาเอฮาเกตเนี่ยนะคะ เป็นที่ทราบกันดีว่าทางด้านปัจจุบันเนี่ยสาวชมพู่ได้มีการแต่งงานกับสามีหนุ่มนักธุรกิจไฮโซอย่างคุณน็อตวิสรุตและได้มีการกำเนิดทายาทหมื่นล้านอย่างน้องสายฟ้าแล้วก็น้องพายุที่เป็นฝาแฝดนะคะ เรียกได้ว่าชีวิตดีจนน่าอิจฉากันเลยทีเดียวค่ะซึ่งก็เถียงไม่ได้จริงๆนะคะว่าทางน้องสายฟ้าแล้วก็น้องพายุเนี่ยรับการอบรมมาเป็นอย่างดี สาวชมพู่แล้วก็หนุ่มน็อตเนี่ยได้มีการสอนลูกๆให้ใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายธรรมดา ส่วนน้องสายฟ้าและพายุเนี่ยเรียกได้ว่ายังฉายแววความเป็นซุปตาร์เดินตามรอยสาวชมพู่เข้าวงการบันเทิงไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนั่นเองค่ะ และเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยคงได้เห็นผลงานของสองหนุ่มแล้วผ่านทางหน้าจอโทรทัศน์ไม่ว่าจะเป็นอะไรอ่ะ โฆษณาสินค้าต่างๆคู่กับคนชมพู่เอ่ยอะไรเอ่ยนะคะมีหลายอย่างแล้วที่ได้เห็นน้องทั้งสองเนี่ยออกมาฉายแววผ่านวงการบันเทิงด้วยนะคะล่าสุดทางด้านแม่ชมพู่เนี่ยก็ได้ออกมาโพสต์คลิปของลูกชายอย่างน้องพายุขณะที่คุณยายเนี่ยพาไปชมสวนหลังบ้านค่ะแต่น้องพายุเนี่ยเรียกได้ว่าแอบแวะไปเด็ดดอกไม้ที่สวนของคุณยายนั่นเองค่ะก่อนที่คุณยายเนี่ยจะหันไปแล้วก็ดุเสียงดังจนทำเอาน้องพายุเนี่ยถึงกับหน้าจ๋อยไปเลยค่ะหลังจากนั้นน้องพายุเนี่ยก็ได้เดินไปดูไปดูดูเห็ดเก็บเห็ดกับคุณยายต่อนะเรียกได้ว่าน่าเอ็นดูจริงๆเลยจ้ะพี่จ๋าใครที่ติดตามน้องอยู่ก็จะรู้นะคะว่าแสบมากๆแถมยังมีความน่ารักน่าเอ็นดูเด็กก็คือเด็กอะนะคะและนี่ก็คือข่าวไวไทยนิวแล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม